สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม American Truck Simulator วันนี้ผมจะพาไปขนตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบ ตันอ่ากว้าง สิบสาม เมตร คูณ ห้า เมตร สูง สาม เมตร โอ้โห อ่าโอเค ปึ๊บ
เริ่มต้นนำทาง
มาละ น่าจะเป็นระบบแอร์อะไรสักอย่างของ ห้างหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจน่าจะใช่แหละ โอ้โห เหมือนเดิมครับผม ก็สำหรับขนของใหญ่และยาว การเปลี่ยนเลน การท้าย เข้านี่ปึ๊บปึ๊บอันดับที่สองปึ๊บ อันดับที่สองให้รถนำหน้าเข้า อันดับสามเราเข้าโอเค อ๋อ overload oversize เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน เปิดไฟวาบๆด้วย โอเคไหนอ๋อเรายังไม่ได้ออกไป อ่ะ ออกแค่หนึ่ง อ่ะขยับแล้ว มันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะดูแล อ่าอันนี้ด้านหน้าหน้าซ้ายเราจะเป็นรถปิดท้ายนะ นำหน้าจะเป็นรถตำรวจ เหมือนเดิม พ้นไหมวะ เอาโอเค เริ่มหักเลี้ยว รู้สึกว่ากว้างกว่าบ้านที่ผมเคยขนมานะไอเนี่ย อืม
เลี้ยวซ้าย
เดินเดินทางไกลพอสมควรนะวันนี้ห้าร้อยกับอีกยี่สิบกิโล ดูจาก จี พี เอส พ้นหรือเปล่า อุ้ย ทำท่าเหมือนจะไม่พ้นเลยอะ ได้อยู่ว่ามันเป็นเรียบๆ
เตรียมเลี้ยวขวา
โอเคครับเลี้ยวขวา สบายเจ้าแยกนี้
เลี้ยวขวา
ไม่แน่ เฮ้ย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  ทำท่ามันจะไม่พ้นเลยวะ เฮ้ยเฮ้ย เอาละเกิดปัญหาจนได้ ติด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 ตรงไหนเอ่ย ก็ไม่ติดอ๋อติดรั้ว โถ่เอ้ยลืมดู โอเคครับ เรา มาถึงแล้ว มันอาจจะมืดๆหน่อย ทำไมมันถึงค่ำทุกทีเลยเนี่ย
วิ่งตรงต่อไป
โอ้ย ถึงค่ำอีกแล้วครับทุกท่าน ตอนนี้เวลาในเกมตีสามสิบสองนาที อืม แต่ว่าเอออยู่ในเมืองมันก็สว่างแหละ รู้สึกว่าจะกว้าง กว้างมันกว้างมากเลยอะ ไม่ใช่ยาวธรรมดา แต่กว้างแบบเลนครึ่งอะ เอ่อ จุดหมายของเราอยู่ด้านหน้า เดี๋ยว อ่า เลี้ยว เลี้ยวไหนวะ แยกหน้าเหรอ อ่า
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
ซ้ายนะ ซ้าย เฮ้ย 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 อ๋อ โอเคโอเค
เลี้ยวซ้าย
เข้าใจแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันจะพ้นไหมล่ะเนี่ย อ๋อไปละไปละ โอเค เฮ้ยมันมันแคบไปเฮ้ย เดี๋ยวดิ ไอ้รถนำขบวนเพิ่งไปปะโท โอ้ยตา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 ย เสาไฟเสาไฟอ้าวโอ้โห สู้ชีวิต นี่ไง โอ้ยมันจะไปได้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้ตายแล้วจะไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยจุดหมายอยู่แค่นี้ โหแล้วมาติดไอ้เออถอยมาสิเออปะโถ ไม่ได้แกต้องถอยอีก ไม่พ้นโว้ย เออถอยมาถอยมาเออโอเค
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
เดี๋ยวสิยังไม่ถึง มันไปไม่ได้เนี่ยมันถอยมาอีก เออเอาเอาเอา โอ้ย มันไปได้แล้วเหรอเนี่ย อุ้ย ถอยสิวะ ถอยชนเว้ย อ่าชน ลากแม่งเลย <laughs> ไม่ออกดีนะ เอาไปด้วยกันนี่แหละ เออ อย่าดื้ออย่าดื้อ เฮ้ยโธ่ อย่าดื้อพี่น้อง มาเอาไปทั้งอย่างนี้แหละ โอเคครับ เราก็ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โห เกือบแล้วอีกนิดนึง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ